โอ้ยทำไมช่วงนี้อากาศร้อนจังใช่ไหมร้อนร้อน ไม่ไหว ร้อนเกิน
ทำไมอากาศช่วงนี้ถึงร้อนจังเลย นี่ไม่ใช่แค่ความร้อนปกติ แต่เป็นสัญญาณของโลกร้อน ที่เกิดจากกิจกรรมของเราทุกคน ทั้งการเผาเชื้อเพลิง การตัดไม้ทำลายป่า แม้แต่การใช้ถุงพลาสติกที่ย่อยสลายยาก ถุงเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างขยะ แต่ยังปล่อยสารเคมีและแก๊สเรือนกระจกลงสู่สิ่งแวดล้อม ทำให้โลกของเราร้อนขึ้นทุกวัน เราจึงต้องคิดใหม่ ใช้ใหม่ และหาวิธีอย่างชาญฉลาดเพื่อช่วยให้โลกเย็นลง และเรามาดูแนวคิดของโครงการกันเลยนะคะ step ที่ 1 ระบุปัญหา สัมภาษณ์ครอบครัว ชาวบ้าน และลานเพาะปลูกเกี่ยวกับวิธีการกำจัดถุงเพาะปลูก และพูดคุยถึงแนวคิดการใช้ถุงเพาะปลูกจากไบโอพลาสติก และรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับถุงไบโอพลาสติกค่ะ
Step ที่ 2 การจัดตั้งทีมโครงการ โดยเริ่มจากการรวมกลุ่มจัดตั้งทีม เพื่อสัมภาษณ์บุคคลในชุมชน ครอบครัว และลานเพาะปลูกค่ะ
Step ที่ 3 การเก็บรวบรวมข้อมูล รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการสัมภาษณ์และการสำรวจพื้นที่ เกี่ยวกับการกำจัดถุงเพาะปลูกพลาสติก และนำเสนอถุงเพาะปลูกที่สามารถย่อยสลายเองได้
Step ที่ 4 ระบุทรัพยากรที่จำเป็น กำหนดพื้นที่ที่จะใช้สำรวจและสัมภาษณ์ สำรวจและสัมภาษณ์ ประชากรในบ้านธาตุ และติดต่อสัมภาษณ์คนในครอบครัวทางโทรศัพท์
Step ที่ 5 มีส่วนร่วมกับพันธมิตร โดยจัดโครงการสนับสนุนในพื้นที่ โดยติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงความร่วมมือ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและให้ข้อมูลในระยะยาว
Step ที่ 6 วางแผนโครงการ จัดทำแผนและตารางแผนพัฒนาโครงการ การวางแผนที่ชัดเจน การวางแผนถึงสิ่งที่จะสัมภาษณ์เกี่ยวกับถุงเพาะปลูกพลาสติก และถุงเพาะปลูกไบโอพลาสติก
Step ที่ 7 ดำเนินโครงการ ดำเนินโครงการตามแผนโครงการ นำเสนอการแก้ไขปัญหา สัมภาษณ์เกี่ยวกับถุงเพาะปลูกพลาสติก และถุงเพาะปลูกจากไบโอพลาสติก และประมวลผลเกี่ยวกับการสัมภาษณ์
Step ที่ 8 ประเมินผล ประเมินผลร่วมกับครูและชุมชน เก็บข้อมูลต่างๆ จากการสัมภาษณ์บุคคลต่างๆ แล้วประเมินถึงข้อมูลที่เกี่ยวกับการกำจัดถุงพลาสติก เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการสรุปถึงผลที่เกิดจากการกำจัดถุงเพาะปลูกพลาสติกเป็นส่วนใหญ่ และความคิดเห็นที่แสดงถึงถุงไบโอพลาสติก
Step ที่ 9 การขยายผลและสร้างความยั่งยืน พัฒนาโครงการอย่างต่อเนื่อง นำเสนอโครงการให้กับชุมชน โรงเรียน และพื้นที่ที่ใกล้เคียง ทำความเข้าใจและขยายผลถึงแนวคิดของการใช้ถุงไบโอพลาสติก เพื่อให้ทำความเข้าใจถึงเหตุผล
และ step ที่ 10 นะคะ แบ่งปันและสะท้อนผล ถ่ายทอดโครงการให้เกษตรกร ครอบครัว หรือกลุ่มที่สนใจเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ในการนำผลงานนำเสนอต่างๆ ไปต่อยอดในงานอื่นๆ ค่ะ ค่ะ วันนี้หนูจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับวิธีการจัดการถุงเพาะปลูกค่ะ
จ้ะ
พี่น้ามีวิธีการจัดการกับถุงเพาะยังไงบ้างคะ
วิธีจัดการยังไงกับถุงเพาะใช่ไหมคะหลังจากที่เรา ก็คือ
หลังจากที่แบบว่ามันมีต้นตายต้นเสียแล้วเหลือ
มีต้นตายต้นเสียแล้วก็เอาบางครั้งเราก็นำต้นที่ตายอ่ะถอดออกแล้วก็เอามาใช้ใหม่ได้เหมือนกันตัวเนี้ยค่ะดินถ้าไม่มีดินมีอยู่ในถุงเรียบร้อยแล้วถ้าเรารู้ว่าต้นเนี้ยมันจะตายเราก็ถอดออกแล้วก็เพื่อที่จะนำถุงนี้ถุงเนี้ยกลับมานำใช้ใหม่ก็ได้ อันนี้ก็ได้เหมือนกันเหลือสองวิธีก็ถ้ามันอาจจะมีเชื้อราอะไรสะสมอยู่ในดินอันนี้เราก็เทถุงดินออกแล้วก็ถุงที่เหลือก็เอามาเผาทิ้ง
เผาทิ้ง
ค่ะ
ก็คือถ้าเผาทิ้งมันก็จะเกิดมลพิษด้วย
ใช่มลพิษเกิดสภาวะกับโลกร้อนอะไรประมาณนี้นิดหน่อย
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่มันก็นานที่จะย่อยสลายสำหรับถุงดำอะค่ะ
ใช่ค่ะมันกว่าจะย่อยสลายนานมาก
มีสองวิธีก็คือเอาดินออกแล้วก็นำถุงมาใช้ใหม่
ค่ะแล้วก็เผา
ใช่เพราะว่าถุงเราจะเอาดินใหม่
แล้วก็ วางถุงแบบว่าไว้นานไหมคะกว่าลูกค้าจะมาซื้ออะไรแบบนี้
อืมก็เป็นปีได้
อ๋อบางนานสุดก็เป็นปีเลย
จ้ะ ใช่ บางทีเราเพาะตั้งแต่น้องยังอนุบาลเล็กๆจนน้องโตประมาณตั้งแต่เล็กๆจนถึงหน้าอกเราก็อายุการเจริญเติบโตน้องก็ประมาณ9 เดือนถึง1 ปี
ค่ะอันนี้เป็นคำถามของเรานะคะก็คือแบบว่าถ้ามันมีถุงเพาะเหมือนกันที่แบบว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะแล้วก็ราคาถูกทนเหมือนกันที่ทำเป็นถุงปลูกแล้วว่ามันจะทำมาจาก ธรรมชาติอะค่ะก็จะเป็นพวกพืชพวกอะไรแบบนี้
ถุงเหรอคะ
ค่ะแล้วก็ราคาก็จะแบบ ถูกเท่ากันสนใจหรือคิดเห็นยังไงกับถุงนี้ไหมคะ
ถ้ามันมีเกี่ยวกับการ ลดเนาะลดแบบสิ่งแวดล้อมแบบช่วยให้สิ่งแวดล้อมมันไม่ได้แบบถ้าถุงดำมันก็ต้องเผาต้องอะไรอย่างงี้ย่อยสลายนานถ้ามีของแบบนี้เข้ามาแบบว่าการย่อยสลายมันไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมก็น่าสนใจ
น่าสนใจอยู่ใช่ไหม
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
คือ หนูอะมีเรื่องจะสอบถามเกี่ยวกับ
ครับผม
ตอนที่ลุงอะ ต้นไม้ลงในถุงเพาะอะไรเงี้ยแล้วพอมันโตเนี่ยลุงเอาไปลงปลูกอะลุงมีวิธีกำจัดถุงพลาสติก ถุงเพาะปลูกตรงนั้นยังไงอะคะ
ถุงเพาะปลูกนี่บางทีมันย่อยสลายยาก บางทีเราก็ต้องเอามาเผา แต่การจะเผาต้องเอามา ใส่ ในภาชนะที่มัน ในรูปแบบปิดไม่ให้มันเกิดควันเกิดอะไรนะให้มันย่อยสลายแบบเร็ว
แล้วแบบ ถ้าหนูมีแบบไอตัวที่มันมีแบบนี้แล้วมันย่อยสลายได้อะลุงแบบ รู้สึกยังไงอะคะ
ก็จะสนใจ ก็จะ ดีที่มีถุงที่สำหรับไอ เป็น ลดมลพิษ แล้วก็สามารถจะมารีไซเคิลได้ถูกไหม
แล้วแบบถ้าลุงมีความสนใจกับถุงเพาะปลูกที่มันย่อยสลายได้อะค่ะลุงแบบ ต้นทุนราคาเนี่ยลุงอยากได้แบบในราคา ประมาณไหนคะ
ในราคาที่คุ้มแล้วก็ไม่แพง กว่าท้องตลาด สามารถจะซื้อมาแล้วก็ มาเป็นแบบเยอะๆเอามาเพาะปลูกเป็นต้นกล้าเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อได้
ฮัลโหล หนูมีเรื่องจะถาม
ถามว่าอะไร
จะถามเกี่ยวกับไอตอนที่เวลาเอาเมล็ดมาเพาะในถุงเพาะปลูกอะ แล้วพอต้นมันโตอะยายเอา มันไปปลูกแล้วใช่ไหมเอาไปปลูกลงดินอะแล้วยายกำจัด ถุงเพาะปลูกยังไง
ก็ ไปเผาทิ้ง
อ๋อไปเผาทิ้ง อย่างเดียวไหม
ไปทิ้ง
อ๋อ
ก็ใส่ขยะ
แล้วนะแล้วถ้าไอ้มันมีตัวถุงเพาะปลูกที่มันสามารถย่อยสลายได้อะ ยายจะแบบอยากได้ไหม
อยากได้ ก็อยากได้นะมันสลายได้ มันจะได้ไม่มี อะไรล่ะเป็นพิษเป็นภัยต่อโลกร้อนไง
อ๋อ โอเคยายงั้นหนูถามยายแค่นี้แหละ
จ้ะ
โอเคสวัสดีค่ะ
พ่อหนูมีคำถามจะมาถามถุงเพาะปลูกอะหลังพ่อใช้เสร็จใช่ไหม พ่อจะแบบมีวิธีการกำจัดถุงยังไงบ้าง
ก็ ทิ้งถังขยะหรือบางทีก็ปล่อยทิ้งไว้ ให้มันย่อยสลายเองประมาณนี้
กว่ามันจะแบบย่อยสลายใช่ไหมมันก็แบบนานมากเลย มันก็จะเป็นมลพิษต่ออากาศอีกที
อืม
ใช่มันเกิดข้อเสียเยอะมากแล้วหนูก็เลยมีถุงไบโอพลาสติกมานำเสนอมันสามารถปลูกลงดินได้เลยแบบ มันจะย่อยสลายภายใน30วันปล่อยทิ้งไว้มันก็ย่อยสลายเองได้ภายใน30วันคือข้อเสียมันก็จะแบบอาจจะอยู่ได้ไม่นานแต่ว่าไม่เกิดมลพิษเลย พ่อคิดว่าแบบถ้า พวกหนูทำถุงพวกนี้มาอะไรเงี้ยจะสนใจไหม
ใจอยู่สนใจอยู่เพราะว่าถ้าเอามาใช้แล้วไม่เกิดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมและไอ โอชั้นบรรยากาศโอโซนเนาะถ้ามันย่อยสลายเองมันก็โอเคนะ มันก็ดีเลยแหละเพราะว่าเราไม่ต้องแกะถุงแกะอะไรออกก็สามารถปลูกได้เลยอย่างนั้นก็ดีนะไม่ต้องขยับว่าพวกดินมันก็ไม่แตกรากแก้วมันก็ไม่ขาดมันก็น่าจะดีกว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะสนใจอยู่
แล้วก็
สนใจอยู่
ถ้าแบบพวกหนูแบบทำขึ้นมาจริงๆอ่ะพ่ออยากให้แบบตัวเนี้ยมันราคาประมาณเท่าไหร่ แบบ
ถ้าพูดถึงราคาหรือถ้าราคาเท่ากับถุงเพาะชำได้ก็จะดีมากเลยแต่ถ้า สูงกว่านิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรมันก็เหมาะกับการลงทุนแล้วก็ ไม่เป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อม
โอเคค่ะก็ประมาณนี้เนาะ
ฮัลโหลแม่ สวัสดีค่ะ
ค่ะว่าไงลูก
แม่หนูมีเรื่องอยากจะถาม ตอนที่แม่ซื้อต้นกล้าที่เขาใช้ถุงพลาสติกในการเพาะต้นกล้า แม่มีวิธีการจัดการกับถุงพลาสติกนั้นยังไงเหรอคะ
แม่ก็เก็บไปเผาทิ้งเลยค่ะ ทำไมเหรอ
ถ้าหนูมีถุงเพาะต้นกล้าที่ทำมาจากไบโอพลาสติก สามารถย่อยสลายได้เอง แม่จะสนใจไหมคะ
ก็น่าสนใจนะ แล้วมันใช้เวลานานแค่ไหนล่ะถึงจะย่อยสลายได้น่ะ
ประมาณ 45 วันค่ะ
ดีดีสนใจ จะได้ช่วยลดมลพิษทางอากาศได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ หนูมาถามแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ